จะว่าไปแล้วรถในเมืองไทยก็ถือว่ามีเยอะรุ่นพอประมาณหนึ่ง บางกลุ่มก็ยังขายได้อยู่ แต่บางทีก็คิดว่าน่าจะมีรถบางกลุ่มที่ควรจะขายในไทยบ้างนะครับ กลุ่มที่คิดว่าควรอยากลองขายในไทยก็คือกลุ่มที่แทรกกลางระหว่าง C Segment และ D Segment ด้วยเหตุผลก็คือ D Segment ซีดานแท้ๆ เริ่มมียอดขายหดตัวลงในไทย เพราะการซื้อรถซีดานใหญ่อาจจะไม่จำเป็นสำหรับครอบครัวอีกต่อไป และการมาของ Corolla Cross ก็ทดแทนการซื้อรถครอบครัวขนาดใหญ่ได้ หรือว่าจะขยับไปซื้อ Honda ซี อาร์ วี ที่ราคาจำหน่ายไม่แตกต่างกันจะดีกว่าเหมือนกัน ทำให้เรามองเห็นว่ารถซีดานขนาดใหญ่กว่า C Segment แต่ราคาต่ำกว่า D Segment แบบเยอะกว่ามาก มันก็น่าจะลองตลาดไทยได้บ้างเหมือนกัน เพราะเชื่อว่าหลายครอบครัวคงต้องการรถซีดานขนาดใหญ่กว่า Civic นิดนึงในราคาที่จับต้องกันได้ ดีกว่าจะซื้อรถใหญ่ ราคาแพง แน่นอนว่าหลายคนคงมองว่า Camry Accord มันคงใหญ่ไปแล้วก็แพงเกินไปแล้วสำหรับวันนี้ครับ ราคาที่หลายบ้านน่าจะยอมรับกันได้ก็คือราคาจำหน่ายพวกรถกึ่งกลาง C และ D Segment เนี่ยไม่ควรจะเกิน หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท แต่ต้องแลกมาด้วยขนาดที่ใหญ่ขึ้นภาพลักษณ์ที่ดีขึ้น ด้วยความที่เป็นรถที่ใหญ่กว่า Honda Civic นั่นเอง ถ้าหากนึกภาพย้อนอดีตกันไป มันก็น่าจะออกแนว Toyota Corona สมัยก่อน เชื่อว่าแฟนๆ Kitsguy หลายคนเกิดไม่ทัน แต่ถ้าเกิดไม่ทันก็ยกมือซะหน่อยนะครับ อ่า Corona มันคืออะไร Corona สมัยก่อนมันจะเป็นรถที่มีขนาดตัวถังใหญ่กว่า Corolla นิดนึง แต่ข้างในเนี่ยกว้างกว่าเยอะมาก แต่พอมี Camry ปุ๊บ ปรากฏว่า Toyota ต้องเก็บ Camry เอาไว้ ให้มันมีเจเนอเรชันต่อไป แล้วต้องยุบ Corona ทิ้ง เนื่องจากราคารถสมัยก่อนมันต่างกันนิดเดียวเอง บางทีการซื้อ Corona กับซื้อ Camry ราคาขายมันก็จะไม่แตกต่างกัน แต่ Camry ก็จะได้ตัวถังที่ใหญ่กว่าแบบชัดเจน แต่พอมายุคนี้นะครับ เห็นราคารถแล้วก็ปวดหัวปวดตับกันไม่น้อยเลย เพราะว่ามันมีช่องว่างราคากันเยอะมาก จนคิดว่ามันน่าจะสามารถสอดแทรกกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้ แล้วจะมีรถรุ่นไหนที่สามารถขายรถซีดานครอบครัวที่ใหญ่กว่า Civic ในราคาที่ถูกกว่า Accord อย่างมาก คำตอบก็คือรถจีนนั่นเอง พูดตรงๆว่าตลาดรถจีนเขาชอบรถซีดานประเภทนี้หนักมากครับ รถจีนคันหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะทำท่าขายในบ้านเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นรถที่ใหญ่กว่า Civic แต่ราคาก็จะใกล้เคียงกับ Civic ด้วยเหมือนกัน นั่นก็คือ gac aion S อย่างที่ทราบกันดีว่า gac aion กำลัง landing สู่ประเทศไทยอีกไม่นานนักในฐานะผู้ผลิตรถยนต์ อี วี เบอร์ สาม ของเมืองจีน ถือเป็นแบรนด์ที่ไม่เล็กนะครับ เพราะการอยู่อันดับต้นของตลาดจีนก็เท่ากับว่าเป็นที่ยอมรับในระดับหนึ่งแล้ว ยิ่งเป็นตัวท็อปที่นั่น บอกไว้เลยว่าคนไทยคงชอบ เพราะคนไทยจะเชื่อมั่นในเรื่องของ branding หรือว่ายอดขายในต่างประเทศมากกว่า เอาล่ะ aion S เนี่ยเขายาว สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ฐานล้อยาว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร เห็นตัวเลขมิติตัวถังแล้วโป๊ะเช๊ะเลย มันเล็กกว่า Camry ปัจจุบันเยอะมาก ขนาดของมันเนี่ยก็น่าจะประมาณ Camry รุ่นปี สองพันสอง ก็ถือว่าใหญ่บิ๊กเบิ้มเหมือนกันนะครับ ดังนั้นถ้าในเมื่อ aion S วางตัวเป็นรถเหนือชั้นกว่า C-Segment Sedan ทั่วไป แต่ราคาต่ำกว่า D-Car สิ่งที่คันนี้จะมอบให้ก็คือ Interior Design ที่ดูพรีเมียมในระดับเดียวกับคล้ายๆรุ่นบนอยู่ เพราะว่ามี Soft Touch เยอะมาก และที่สำคัญก็คือ legroom หลังเนี่ยจุดขายเขาเลย กว้างมากเยอะมากๆ เยอะสุดๆ น่าจะเป็นอะไรที่สบายสุดฉุดไม่อยู่ไม่น้อยเลยครับ aion S แบ่งออกเป็นสองหน้าตาคือ aion S ปกติและ aion S Plus ที่ตัว aion S Plus เนี่ยหน้าตาจะสวยกว่า และเพิ่มเติมด้วยฟีเจอร์ใหม่ ส่วนตัวคิดว่า aion S Plus น่าจะขายได้ดีในไทย ด้วยหน้าตาที่สะสวยกว่าเยอะ มาพร้อมกับค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานแค่เพียง ศูนย์จุดสองหนึ่ง ที่เคลมว่าต่ำที่สุดในโลก aion S ปกตินั้นจะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แรงม้า ระยะทางวิ่งสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร พอเพียงทีเดียวนะ ส่วน aion S Plus ให้กำลัง สองร้อยหนึ่ง แรงม้า ระยะทางวิ่งสูงสุด ห้าร้อยสิบ ถึง หกร้อยสิบ กิโลเมตร ส่วนตัวคิดว่าเอา aion S Plus มาขายไทยจะดีกว่าเนาะ สิ่งที่น่าตะลึงสุดๆเลยก็คือ aion S Plus อี วี คันนี้มีราคาจำหน่ายอยู่แทรกกลางระหว่าง C Segment กับ D Segment ในจีนจริงๆ คือราคาขายเขาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท จนถึง เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท พอเห็นตัวเลขและคุณสมบัติราคาขนาดนี้ ทำไมเราร้องอ๋อเลยว่า เอ๊ะ ทำไม aion S Plus เนี่ยมันถึงขายดีมากๆในจีน ย้ำว่าขายดีมากเลยนะฮะ ขายดีต่อจาก Tesla Model สาม กันเลย เมื่อดูจากคุณสมบัติและราคาก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ สำหรับราคาจำหน่ายในไทยของ aion S นั้นคิดว่าถ้าจะทำให้มันขายดีสุดๆเลยเนี่ย ต้อง fix ราคาไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท ก็คือแทรกกลางระหว่าง Civic อี เอช อี วี กับ Accord อี เอช อี วี อุดช่องว่างตรงนี้เอาไว้อยู่หมัด แล้วก็เป็น อี วี คิดว่าน่าจะมีคนเลือกอยู่ไม่น้อยเลย และราคานี้คิดว่าเหมาะสมเพราะว่า หนึ่ง มูลค่าความเป็นรถจีน รถแบรนด์ใหม่ ที่ถึงแม้ว่าจะดังในจีนมากก็ตาม แต่ว่านี่คือตลาดเมืองไทย คิดว่ามันต้องลองตลาดกันก่อน และอย่างน้อยมันเป็นรถซีดานที่ยังไม่สามารถรับประกันยอดขายว่ามันจะขายได้ดีมากน้อยแค่ไหนกัน แต่คิดว่านะครับ ช่องว่างตรงนี้ที่ผมเคยบอกเอาไว้เนี่ยว่าแบบคนอยากได้รถที่มันใหญ่กว่า Civic หรูหรากว่า Civic แต่ก็ไม่อยากจ่ายแพงเท่า Accord มันจะมีอยู่เยอะเหมือนกัน ก็ต้องลองดูกันครับ